ห้า อันตรายที่เกิดจากยาลดไขมันครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่คนไทยเนี่ย เป็นกันเยอะมากๆ นั่นก็คือภาวะไขมันสูงครับ และภาวะไขมันสูงเนี่ยมักจะต้องทานยากลุ่มลดไขมันครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับ ห้า อันตรายที่เกิดจากยาลดไขมันครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ ห้า ข้ออันตรายที่จำเป็นจะต้องรู้เลยครับ ถ้าท่านทานยาลดไขมันครับ ต้องบอกงี้เลยครับ ผู้ป่วยนะครับ หรือว่าคนไทยเนี่ยอายุที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีครึ่งหนึ่งอ่ะทานยาลดไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วควรรู้เป็นอย่างมากนะฮะ ต้องบอกงี้ฮะว่ายาลดไขมันเนี่ยถ้าไม่ทานได้ก็ดีกว่า การรักษาที่ถูกต้องนะครับ คือการที่ทานยาให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ร่างกายปกติมากที่สุดนะครับ คือถ้าเราสามารถลดหรืองดยาลดไขมันได้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตมากกว่าการทานไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้คุณหมอลดนะครับ อย่าไปหยุดเองนะครับ โอเคครับ มาที่ข้อแรกก่อนครับ side effect หรือผลข้างเคียงข้อแรกนั่นคือตับอักเสบนั่นเองครับ พบประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตั้งแต่เบาจนไปหนักมาก เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ยาไขมันในช่วงแรกนะครับ ในช่วง สาม เดือนหลังจากได้ไปอาจจะต้องตรวจค่า liver enzyme หรือค่าตับนะครับ ถ้าแถมค่าไตด้วยก็ดีนะครับ ดูทั้งตับทั้งไต ถ้าปกติดีก็ทานต่อได้ ไม่เป็นอะไร ถ้าผิดปกติ ต้องคุยกันแล้วครับว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชนิดหรือลดชนิดหรือเปล่า ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนชนิดยาลดไขมัน ก็ควรจะต้องตรวจพวกนี้ซ้ำอีกสักทีที่ สาม เดือน เพื่อดูว่าเราเข้ากันได้กับยาลดไขมันหรือเปล่านั่นเองครับ Side effect อย่างที่สอง อันนี้พบบ่อยมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สิบ คนพบหนึ่งคนนะครับ อ่า มักจะเป็นการปวดกล้ามเนื้อธรรมดา แบบนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ อาจจะหายได้ไปเอง หรือว่าอาจจะปวดนิดๆหน่อยๆ ไม่ซีเรียสนะฮะ หรือบางทีเปลี่ยนยาก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ แต่นะครับ มีอีกโรคหนึ่งนะครับที่รุนแรงกว่านี้ เรียกว่าโรคการกล้ามเนื้อสลายอย่างรุนแรง ภาษาอังกฤษเรียกว่า rhabdomyolysis พวกนี้พบ หนึ่งใน สามพัน โดยประมาณนะฮะ อันตรายมากๆนะครับ พวกนี้จะปวดกล้ามเนื้อรุนแรงนะฮะ ไม่มีแรงเลย แล้วก็กล้ามเนื้อสลายนะครับ ก็ บางครั้งเนี่ยจะพบปัสสาวะสีเข้มนะครับ ซึ่ง ภาวะเนี่ยจะทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ด้วย เพราะนั้นอันตรายจริงๆฮะต้องระมัดระวัง ถ้ามีปัสสาวะสีดำหรือปวดกล้ามเนื้อมากรีบพบแพทย์โดยด่วนครับ มาต่อกันข้อที่สามครับ นั่นก็คือการคุมน้ำตาลที่จะลำบากขึ้นครับ เพราะว่าเวลาเราทานยาสแตตินเข้าไปเนี่ยจะพบว่ามีผู้ป่วยบางท่านมีภาวะน้ำตาลสวิงขึ้นสวิงลง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆที่เริ่มทานยาลดไขมันอาจจะต้องคุมน้ำตาลกันแบบจริงจังกันนิดหนึ่งครับ มาต่อกันที่ side effect ข้อที่สี่ครับ นั่นคือเรื่องของความจำครับ มีวิจัยว่า การทานยาสแตตินมีโอกาสความจำเสื่อมมากกว่ากลุ่มผู้ที่ไม่ทานยาสแตตินหรือยาลดไขมัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ทานได้จะดีกว่าทานครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องทานอย่าไปเครียดครับ เราอ่านหนังสือเยอะๆ ทำงานเยอะๆ เจอผู้คนเยอะๆ ออกไปพบปะคนเยอะๆ แค่นี้ความจำก็ดีจนถึงอายุร้อยปีแล้ว และมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือ drug interaction หรือการมีผลเสริมฤทธิ์กันของยาต่างๆ นั่นเองครับยาที่มักมีปัญหาก็เช่นยาความดัน อาจจะมีฤทธิ์มากขึ้น หรืออาจจะมีฤทธิ์ลดลงก็ได้นะฮะทำให้ความดันควบคุมลำบาก แล้วก็ยาอีกตัวที่น่ากลัวก็คือยาเขาเรียกว่า ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด ถ้าเรามีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติเนี่ยมันจะอันตราย คุณหมอมักจะให้ยาตัวนี้นะครับ ชื่อว่ายาวาฟารินนะฮะ ยาวาฟารินเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกว่า drug interaction กับตัว ยาสแตตินหรือยาลดไขมันทำให้ฤทธิ์มันมากขึ้นนะฮะ ฤทธิ์มันมากขึ้นเกิดอะไรก็เกิดเลือดออกตามจุดต่างๆได้ง่ายนะฮะ ถ้ามันฤทธิ์มากขึ้นแบบสุดๆ มันอาจจะเกิดเลือดออกในสมองขณะที่เราเดินไปเดินมา เพราะฉะนั้นอันตรายจริงๆฮะ ถ้าท่านทานยาตัวนี้อยู่ แล้วแอดยาหรือเพิ่มยาลดไขมันมาเนี่ย ควรจะต้องมอนิเตอร์หรือการตรวจเรื่องของผลหรือของอ่าเขาเรียกว่าการออกฤทธิ์ของยาฟารินอย่างใกล้ชิดในช่วงแรก หลังจากปรับได้แล้วทุกอย่างก็มักจะปกติไม่ต้องกังวลไปครับ และนี่ก็คือ ห้า อันตรายของยาลดไขมันครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ